Micro Solar จัดให้รับประกันงานติดตั้งสูงสุดถึง 10 ปีคำเรียกร้องจากลูกค้าเราได้ยินครับ เพิ่มความมั่นใจด้วยการรับประกันงานติดตั้งสูงสุดถึง 10 ปี ครอบคลุมทั้งคุณภาพงานติดตั้งที่ยิ่งกว่าคำว่ามาตรฐาน ติดตั้งเป๊ะทุกจุด หากมีปัญหาหลังคารั่วหลังคาแตกร้าว จากการติดตั้งระบบโซล่าเราพร้อมเข้า support ทันที มั่นใจกว่าเดิม ด้วยบริการหลังการขายที่ดูแลคุณ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องกลัวโดนทิ้งหลังติดตั้ง เรามีทีม Real Time Monitoring คอยดูการทำงานระบบโซลาร์เซลล์ของบ้านคุณ หากมีปัญหาเราพร้อมแก้ไขให้ทันที รวมถึงบริการตรวจสอบระบบโซลาร์เซลล์และล้างแผงประจำปี เพื่อให้คุณมั่นใจว่าระบบโซลาร์เซลล์ของคุณ ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และปลอดภัยต่อบ้านของคุณอย่างแน่นอน Micro Solar เบอร์หนึ่งด้านไมโคร ครบที่สุดในไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบ microinverter แบบครบวงจร สนใจติดตั้งทักหาเรา ให้วิศวกรของเราประเมินหน้างานให้ฟรี คิดจะติดโซล่าต้อง Micro Solar